ครับวันนี้ก็เจาะประตูแล้วก็เจาะหน้าต่างแล้วก็เชื่อมโครงเหล็กที่เป็นโครงเข้าของผนังครับ
อืมครับ
ครับ
อันนี้ผมสังเกตดูว่าตู้หนึ่งมันมีสี่ประตูแสดงว่าแบ่งเป็นสี่ห้องใช่ไหมครับ
ครับอันนี้ก็แบ่งให้เพื่อให้เป็นที่พัก
อืม
ชั่วคราวครับห้องหนึ่ง
อืม
กว้างห้องละ3แบ่ง4ส่วนนะครับ
อืมครับผมเดี๋ยวเราเจาะเสร็จแล้วกระบวนการต่อไปเราทำอะไรต่อครับเป็นขั้นกั้นห้องหรือว่าอะไรยังไง
ก็เจาะแล้วก็เชื่อมรอยต่อไม่ให้น้ำรั่วครับเชื่อม
อืม
ให้เสร็จแล้วก็ติดบานประตูติดหน้าต่างอลูมิเนียมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยิงซิลิโคนที่ป้องกันน้ำรั่วครับ
อืม
ทีนี้ถ้าตัวตู้ร้อนมากๆก็จะอาจจะมุงหลังคาซ้ำไปอีกครั้งหนึ่งซ้อนไปชั้นที่2อ่ะเพื่อให้
อืม อืม อืม
แสงแดดมันปะทะที่หลังคาตัวบน
อืมครับผม
แล้วก็ รังสีความร้อนมันถ่ายลงมาเนี่ยก็ถูกลมพัดไปไม่รังสีความร้อนไม่ปะทะหลังตู้คอนเทนเนอร์โดยตรงแล้วก็ตกแต่งให้มันสวยด้วยนิดนึงแล้วก็ให้น้ำมันลาดไปด้านหลัง แล้วเป็นการกันฝนไว้บริเวณประตูหน้าต่างไม่ให้น้ำเข้าด้วยครับ
อืม อ๋อครับ
ครับแล้วก็ไว้ทำติดหลอดไฟทำสันทนาการอะไรต่างๆบริเวณหน้าตู้ได้
อ๋อโอเค